บ้านเรือนใดมีไว้บูชาสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภวาสนาบารมี มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ชีวิตอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เรื่องโชคลาภความมั่งคั่ง เป็นสิ่งที่เป็นยอดปรารถนาของใครหลายๆคน ยิ่งคนสายมูด้วยแล้วยิ่งต้องหาวัตถุมงคล เครื่องราง มาเพิ่มพลังความปัง ให้เงินทองโชคลาภเข้ามาหาตนแบบไม่ขาดสาย ทั้งนี้ในทางความเชื่อมีการกล่าวถึงการบูชาพระศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ทางโชคลาภที่มีถึง3องค์ด้วยกัน ได้แก่ พระศิวลี เด่นด้านโชคลาภที่ไม่มีวันขาดแคลน พระอุปคุตเด่นด้านกำจัดอุปสรรคและเป็นพระผู้ปราบมาร พระสังกัจจาย เด่นในด้านโภคทรัพย์ไม่มีวันอดอยาก และท่านเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ หากใครที่กำลังติดขัดให้ลองไปหามาบูชาได้เลยค่ะ เริ่มจากพระศิวลี เป็นพระอรหันต์องค์แรกคือพระศิวลี ถือเป็นพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก หากผู้ที่สักการะนั้นฐานะดีอยู่แล้ว ก็จะทำให้มีฐานะดีขึ้นไปอีก หรือผู้ที่มีปัญหาการเงินฝืด ก็จะทำให้พลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี สำหรับเคล็ดลับมูเตลู หากใครมีองค์พระศิวลีบูชาที่บ้าน ควรถวายน้ำผึ้ง ผลไม้ 3 หรือ 5 อย่าง ดอกไม้สีขาว โดยเฉพาะในวันพระ การบูชาพระศิวลีควรทำบ่อยๆ อธิษฐานจิตขอเงินทองโชคลาภ พระศิวลีเป็นพระอรหันต์ผู้บันดาลโชคลาภ โดยให้สวดพระคาถาบทนี้ ศิวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา ศิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวา ภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา ศิวลีเถระคุณังเอตัง โสทิลาพัง ภวันตุเม สวด3จบ5จบหรือ9จบ สวดภาวนาเป็นประจำ โชคลาภเงินทองมีมาไม่ขาดสาย ภาวนาก่อนนอน หรือก่อนออกไปค้าขาย คุยติดต่อธุรกิจ พระอุปคุต พระอรหันต์อีกองค์คือพระอุปคุต ซึ่งการบูชาพระอุปคุตจะเป็นการเสริมดวง เรื่องเงินโชคลาภโดยตรง มีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดบูชาพระอุปคุต ผู้นั้นจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ ชีวิตอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน สำหรับเคล็ดลับมูเตลู การบูชาพระอุปคุตง่ายมาก แต่ต้องขยันถวายน้ำสะอาด ถวายทุกวัน ถ้าไม่ไหวอย่างน้อย ทุกวันพระก็ยังดี เพราะน้ำหมายถึงโชคลาภ และควรหมั่นถวายดอกไม้สีขาว รับรองทำตามนี้ด้วยความตั้งใจ ความเฮงบังเกิดแน่นอนค่ะ หากที่บ้านไม่มีพระอุปคุต คุณสามารถท่องคาถาบูชาพระอุปคุตได้ ดังนี้ อุปคุตโต จะมหาเถโร ยักขาเทวา นะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภัง พระวันตุเม พระอุปคุตเป็นพระภิกษุองค์สำคัญในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช และเป็นปฐมมาจารย์แห่งนิกายสรวาสติวาท ซึ่งเป็นพระอุปคุตมีความหมายว่าผู้คุ้มครองรักษา ซึ่งเชื่อกันว่าพระอุปคุตมีอิทธิฤทธิ์ปราบท้าววสวัตตี มีเรื่องเล่ามาว่าประมาณปลายพุทธศตวรรษที่2หลังพุทธปรินิพพาน ณ นครปาตลีบุตรราชธานี พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ครองราชสมบัติในขณะนั้น ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ได้ฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมดที่พระองค์สร้างอย่างยิ่งใหญ่ตลอด7ปี7เดือน7วัน แต่ถูกพญามารมาผจญ ท่านจึงนิมนต์พระอุปคุตไปปราบมารจนยอมแพ้ จากนั้นพระอุปคุตก็มีชื่อเสียงในทางปราบมาร ท่านมีอีกชื่อว่าพระบัวเข็ม พระอุปคุตเป็นพระที่เป็นที่นิยมนับถือของชาวอินเดีย มอญ และชาวไทยยวนและอีสาน สมัยก่อนพระมอญได้นำพระบัวเข็มมาถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในตอนที่พระองค์ผนวดอยู่ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ยังทรงกล่าวถึงความเป็นมาในพระราชนิพนธ์พระราชพิธี12เดือนด้วย พระสังกัจจาย พระอรหันต์อีกองค์ที่อยากจะแนะนำคือพระสังกัจจาย คนจีนเรียกว่าปู้กุ้ยฮุก หมายถึงพระอรหันต์ผู้บันดาลความร่ำรวย ผู้บันดาลโชคลาภ ปัญญา และเมตตามหานิยม ชาวพุทธกราบไหว้สักการะบูชาพระสังกัจจาย เพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคล3ประการ แก่ตนเองและครอบครัว 1. โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ พระสังกัจจายได้รับการยกย่องให้เป็นพระผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์ และลาภสักการะเสมอด้วยพระศิวลี 2. สติปัญญา เนื่องเพราะพระสังกัจจายได้รับการยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศในทางอธิบายความพุทธภาษิต ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้มีปฏิภาณเฉียบแหลม 3. ความงามและความมีเสน่ห์ เนื่องจากเพราะก่อนที่ท่านจะอธิษฐานจิตให้รูปร่างเปลี่ยนแปลง พระสังกัจจายมีผิวดั่งทองคำและมีรูปร่างงามและไม้เหมือนพระพุทธเจ้า จนแม้แต่เทพยดา พรหม มนุษย์ทั้งปวง พากันรักใคร่ชื่นชม สำหรับเคล็ดลับมูเตลู หากมีองค์พระสังกัจจายที่บ้าน ให้หมั่นบูชาบ่อยๆ ทุกวันได้ยิ่งดี ตอนที่อธิษฐานให้เอามือลูบท้องพระสังกัจจาย หมุนตามเข็มนาฬิกา พรนั้นจะสมหวังดั่งใจ หากมีพระสังกัจจายที่บ้าน ให้ท่องคาถาบูชาพระสังกัจจายดังนี้ กัจจายนะ มหาเถโร เทวตานระ ปูชิโตโสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภัง ภวันตุเม ลาเพนะ อุตะโมโหหิ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภัง สัพพลาภา สทาโสถิ ภวันตุเม เคล็ดลับหัวใจสำคัญของการบูชา การบูชาพระอรหันต์ทั้งสามหรือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นให้ได้ผลนั้นจะเน้นเรื่องความถี่ต้องหมั่นไหว้บ่อยๆไหว้ทุกวันได้ก็จะดีมาก สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ